เสียงลมพัดแรงปะทะใบไม้ริมชายแดนตะวันออก เงียบสงัดเพียงชั่วครู่ก่อนที่ข่าวกรองจากหน่วยลาดตระเวนพิเศษจะถูกส่งกลับมาด่วนถึงกองบัญชาการ เขมรไม่จบ รายงานระบุว่าฝั่งกัมพูชากำลังปักหลักลับ รวบรวมกำลังพลอาวุธหนักและรถหุ้มเกราะเตรียมเคลื่อนเข้ามายึดคืนพื้นที่ภูมะเขือ ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของไทยในจังหวัดศรีสะเกษ ภูมะเขือไม่ได้เป็นเพียงแค่เนินเขาธรรมดา แต่เป็นพื้นที่สูงที่สามารถมองเห็นรอบทิศ ใช้เป็นจุดสังเกตการณ์และควบคุมการเคลื่อนไหวของกองกำลังฝั่งตรงข้ามได้อย่างชัดเจน หากใครครองได้ก็จะได้เปรียบทางยุทธวิธีทันที การที่เขมรเคลื่อนไหวในครั้งนี้ สะท้อนถึงความตั้งใจชัดเจนว่าพวกเขายังไม่ยอมรับการสูญเสียพื้นที่นี้ แหล่งข่าวทหารในพื้นที่เปิดเผยว่า ฝั่งกัมพูชาได้ลำเลียงอาวุธหนักจากฐานหลักเข้ามาใกล้ชายแดนตลอดหลายคืนที่ผ่านมา ทั้งปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานรถหุ้มเกราะติดปืนกลหนักและหน่วยทหารราบพร้อมอาวุธประจำกายครบมือ ขณะเดียวกันยังมีการใช้โดรนสอดแนมเพื่อสำรวจเส้นทางและจุดตั้งรับของฝ่ายไทย ทำให้บรรยากาศตึงเครียดยิ่งขึ้น ฝั่งไทยเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจกองทัพภาคที่ 2 ได้สั่งเสริมกำลังทันทีทั้งหน่วยปืนใหญ่สนามรถถังเบาและหน่วยรบพิเศษจากหลายจังหวัดเข้าสนับสนุน การลาดตระเวนทางอากาศถูกเพิ่มความถี่ โดยใช้เฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนติดกล้องอินฟราเรดบินตรวจตราแม้ในเวลากลางคืน เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีการลอบบุกแบบไม่คาดคิด เสียงเครื่องยนต์รถหุ้มเกราะไทยดังสนั่นไปทั่วหมู่บ้านใกล้ชายแดน ชาวบ้านหลายครอบครัวเริ่มอพยพออกจากพื้นที่เพื่อความปลอดภัย แม้บางคนจะยังยืนยันว่าจะอยู่ปกป้องบ้านเกิด แต่ความกังวลก็ยังแฝงอยู่ในสีหน้าของทุกคน กองกำลังอาสาสมัครและตำรวจตระเวนชายแดนถูกจัดกำลังเฝ้าตามเส้นทางหลัก ป้องกันไม่ให้เกิดการแทรกซึมของฝ่ายตรงข้าม สัญญาณจากวิทยุสื่อสารระบุว่าฝั่งกัมพูชามีความเคลื่อนไหวเพิ่มขึ้นในเวลากลางคืน กองกำลังหลายร้อยนายถูกจัดแถวใกล้ป่าลึก ห่างจากแนวชายแดนเพียงไม่กี่กิโลเมตร การเคลื่อนกำลังแบบเงียบเชียบนี้ เป็นกลยุทธ์ที่อาจนำไปสู่การปะทะฉับพลัน หากฝั่งไทยไม่พร้อมรับมือ นักวิเคราะห์ทางทหารเตือนว่าการรุกของเขมรในครั้งนี้อาจไม่ใช่แค่การทดสอบกำลัง แต่เป็นแผนจริงจังที่จะกดดันไทยให้ถอนกำลังออกจากภูมะเขือ โดยใช้ความได้เปรียบด้านจำนวนพลและการสนับสนุนจากฐานทัพหลังบ้าน การเจรจาทางการทูตอาจถูกเลี่ยงเพื่อให้สถานการณ์บานปลายจนไทยต้องรับเงื่อนไข คืนก่อนหน้ามีรายงานเสียงปืนดังขึ้นใกล้หมู่บ้านชายแดน คาดว่าเป็นการยิงข่มขู่จากฝั่งกัมพูชาเพื่อตัดขวัญกำลังใจของฝ่ายไทย และกดดันให้ชาวบ้านหนีออกจากพื้นที่เพิ่มขึ้น แม้จะไม่มีผู้บาดเจ็บแต่ก็เป็นสัญญาณเตือนว่าไฟแห่งความขัดแย้งกำลังลุกโชนอีกครั้ง ในกองบัญชาการเคลื่อนที่ของไทยนายทหารระดับสูงกำลังประชุมด่วน วางแผนตั้งแนวรับรอบภูมะเขือพร้อมพิจารณาการเสริมกำลังทางอากาศ หากการเจรจาล้มเหลวเครื่องบินขับไล่ F-16 และ JAS 39 กริเพนอาจถูกสั่งขึ้นบินทันทีเพื่อสร้างแรงกดดันทางอากาศให้เขมรชะลอแผน สถานการณ์ชายแดนในเวลานี้จึงเต็มไปด้วยความตึงเครียด ไม่มีใครคาดเดาได้ว่าการปะทะจะเกิดขึ้นเมื่อใด แต่ทุกฝ่ายรู้ดีว่าหากกระสุนแรกถูกยิง ความรุนแรงจะลุกลามอย่างรวดเร็ว และภูมะเขือจะกลายเป็นสมรภูมิเดือดอีกครั้งในประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา และนี่คือภาพรวมของเหตุการณ์ที่กำลังปะทุขึ้นในเงามืด ซึ่งคนไทยทุกคนควรติดตามอย่างใกล้ชิด เพราะมันไม่ใช่เพียงแค่เรื่องชายแดนไกลตัว แต่เป็นเรื่องของเกียรติยศและความมั่นคงของชาติที่จะต้องปกป้องจนถึงที่สุด